ห้าง
ก็เถ่าพุนไม่ต้องกระซิบแล้วพูดไปเลย
เออ
มอไซค์ห้างเห็นไหมนะ
ไอเป็นคุณน้อยไอเป็นคุณน้อย
เนื้อเก่าแล้ว
เอาเนื้อใหม่
เออเอาเนื้อใหม่
ไอ้นี่ก็มา ร้องไง
อายมีโคยหน่อย
อะไรเนี่ย
อายมีโคยหน่อยแปลว่าพี่มีควายน้อย
อ๋อภาษาอีสาน
ภาษาอีสานว่าจังสั้น
โคยแปลว่าควาย
โคยแปลว่าควาย
อ่า
อายมีโคยหน่อยอายมีโคยหน่อยบอกค่อยใหญ่
เอาใหญ่ๆหน่อยไม่ได้ไง
เอ๊ะต้องค่อยๆเลี้ยงสิ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยๆโต
ควายยังตัวน้อย
ใช่ร้องเลย
อายมีควายน้อย อายมีควายน้อย
เอ้ยโคย
ก็ควายเนี่ย
คุณบิดบิดคีนะคุณคุณสลาวว่าเห็นไม่ดีนะแบบนี้คุณสลาวว่าไม่ได้นะเนี่ยคุณสุ
อายมีควายน้อย
เออ
อายมีควายน้อย บอกค่อยใหญ่
ไม่ต้องทำภาพหรอก สีเหตุจังใด สามวัยก็บ่สน
สี่เหตุจังใด สามไว้ก็ไม่สน
หัวโคยของพี่ ชอบ
อะไรของมึงเนี่ย
หัวควายของพี่
หัวควายไง
เอออย่าคิดลึกดิ
หัวควายของพี่
มันบอดี
มันบอดี
มันมีขน
เอ๊ะ หัวควายมีขนด้วย
มีขนถ้าไม่มีขนโคยกะทิ
มันบอดีมันมีขน
โอ้แม่น้ำมน
โอ้แม่นามน
อย่าเครียดรังเกียจคอย
อย่าเครียดรังเกียจควายเลย
เฮ้ย โอ้
เออควาย
ปากแบะตัดตัดทิ้งเลย
กูก็ว่าควายอยู่นะมึงมึงฟัง
โคยก็โคยดิ
เออก็ควาย
อ่ะ อย่าเครียดรังเกียจโคย
อย่าเครียดยังเกลียดควายควาย
โค
โอ้ยควายแม่มึงเสีย
ย เอาเสียแม่ไป
หาย มึงก็ควายควายอยู่นี่แหละ
คอยคอยกินแต่ยา
คอยคอยกินแต่ยา
เบนซินโซดามันบอกกินดอกคนสวย
เป็นสิโซลามันบอกกินดอกคนสวย
น้องนาง
น้องนาง
อย่าลังเกียจคอย
อ่ะมึงก็ยังควายอีกอ่ะ
คอยกระเสา
อย่ารังเกียจควายไว้
โอ้แม่คนสวย
โอ้แม่คนสวย
ลูกพวกโคยอายสิ ไม่ได้ไม่ได้นางเอก